แพรวอะไรเอ่ย
คุณแม่ทำงานหนักมาตลอดนะคะยังไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนไกลๆเลยอย่าง เที่ยวเชียงใหม่แม่อยากไปมาก หน้าหนาวปีนี้ก็จะพาแม่ไป
ก็ขอให้ฝันเป็นจริงนะคะไทยค่ะ
ครับ ครับ ช่วงนี้คุณสุขภาพคุณแม่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอยากจะให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็พอสุขภาพแข็งแรงแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนก็ได้เนาะครับ
สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมีสุขภาพที่ดีทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะเจมส์ค่ะ
ใช่ ครับผม
ครับส่วนของเจมส์นะครับช่วงนี้สุขภาพคุณแม่ก็ดีครับก็อยากให้คุณแม่สุขภาพดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
นี่เป็นความน่ารักของลูกๆนะคะนี่คือ3ตัวแทนนะคะฝากผลงานหน่อยค่ะคนมีผลงานอะไรบ้างตอนนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะของแพรนะคะก็เพลงได้รักเธอก็พอแล้วนะคะเป็นเพลงประกอบ ละครเรื่อง Coffee Prince ด้วยนะคะทางช่อง True Vision Series นะคะก็ใครที่อยากติดตามละครเรื่องนี้ก็สามารถเข้าไปชมได้ค่ะ
ไทยจ้ะ
ของไนท์ก็เพลงซิงเกิลสายตานะครับในอัลบั้ม 2A8 8 ครับ
ค่ะเจมส์นะคะ
ครับส่วนเจมส์ก็เพลงกอดสักทีคงหายนะครับในอัลบั้ม True AF8 นะครับ
ติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะลำดับนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญผู้บริหารนะคะถ่ายภาพกับน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะขอเรียนเชิญคุณวรรณาธรรมสิริทรัพย์นะคะคุณบัลลังก์ว่องธวัชชัยนะคะแล้วก็ผู้บริหารจาก กรุงศรีนะคะขอเรียนเชิญนะคะ ขอเรียนเชิญถ่ายภาพกับน้องๆนะคะ นี่คือโครงการดีๆนะคะปี 3 มีแน่นอนค่ะ เนรมิตฝันวันแม่ปี 3 แล้วเราจะไปเจอกันดิฉันจะเป็นคนแรกที่ไปที่ธนาคารกรุงศรีในวันแรกที่มีโครงการนี้และจะไปเขียนว่าอยากจะเนรมิตอะไรให้คุณแม่ด้วยนะคะ นี่คือความอบอุ่นความรักความห่วงใยในครอบครัวนะคะโดยเฉพาะจากคุณแม่กับคุณลูกนะคะในวันแม่ที่กำลังจะมาถึงนี้อยากให้ลูกทุกคนนั้นทำดีแล้วก็รักคุณแม่ให้มากๆทุกๆวันด้วยค่ะนี่คือความรักความห่วงใยจากธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะส่งมอบให้กับลูกๆและก็คุณแม่ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะคะขอบคุณคุณแม่และขอบคุณคุณลูกทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ให้เกิดบรรยากาศอันอบอุ่นนะคะพบกันได้ใหม่นะคะในงานกรุงศรีเนรมิตฝันวันแม่ปี 3 ค่ะวันนี้ดิฉันขอพาลูกกลับบ้านและไปกินผักกินอาหาร5 หมู่ก่อนนะคะเจอกันใหม่ปีหน้าสวัสดีค่ะ